ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคเรคเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนำมาชม รถไถที่จอดอยู่ด้านในนี้นะครับผมซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่คันนะครับ อ่าสี่คันสี่รายการเดี๋ยวมาไล่เรียงดูนะครับเผื่อ จะโดนใจ เอฟ ซี คันไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเริ่มต้นจากพี่ใหญ่ตรงนี้ครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ เช็คสภาพให้ใหม่สวยๆเลยนะครับ เช็ค รั่วซึมไฟสีสันยางใหม่สี่เส้นไปเลยนะครับจัดยางใหม่ให้สี่เส้น นะครับสภาพสวยๆขาดแค่ตอนนี้รอสติกเกอร์ เอ็ม เจ็ด นะครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวรอเบอร์ศูนย์ครับอะไรยังไม่มาเป็นข้อความว่า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับขาดแค่ตรงนั้นนะครับนอกนั้นจัดการให้เรียบร้อยนะครับเช็ครั่วซึมนะครับเช็คระบบไฟ ยางใหม่สี่เส้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับเบาะก็ จะเป็นเบาะเดิมอยู่นะครับก็ยังสภาพดีนะครับชุดฝาครอบต่างๆอยู่ ครบนะครับ ชั่วโมง ตัวนี้อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับชั่วโมงอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจที่กำลังมองหารถใหญ่นะครับสภาพ สวยๆไปพร้อมใช้งานนะครับราคาก็ ตัวนี้นำเสนออยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจะได้อุปกรณ์ใบดันผันหลังเล่มทะเบียนสภาพตามนี้เลยครับเช็คให้เรียบร้อยยางใหม่สี่เส้น นะครับยางหน้าจะเป็นขอบยี่สิบสี่ครับขนาด เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่ ตรงรุ่นเลยนะครับแล้วก็ยางหลังจะเป็น สิบหกจุดเก้า นะครับสามสิบนะครับของ เอ็ม เจ็ดสิบ จะเป็นไซส์นี้เลย นะครับเป็นไซส์เดิมๆจัดให้สวยๆตามนี้เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังมองหานะครับที่นี่เราขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับสดได้ผ่อนได้ครับเงินสดนะครับก็รับรถกลับบ้านนะครับเงินไม่พอมีไฟแนนซ์รองรับให้หรือจะ ยื่นเรื่องผ่านธกสมาได้ครับส่งเป็นรายปีส่วนไฟแนนซ์นั้นส่งเป็นรายเดือนนะครับยอดจัด เอ็ม เจ็ด นี่จัดได้ถึง สามแสน สามแสน กว่าบาทน่าจะ สามแสนสาม ครับตัวดีอ่ะอ่ายอดจัด สามแสนสาม นะครับอ่าถ้าจะดาวก็ใช้เงินดาวอยู่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับผมอ่า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ผ่านไปถัดมาจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด บ้างนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้เป็นอ่าใบดันนี่เป็นของใหม่นะครับอ่าเช็คสภาพให้สวยใบดันใหม่นะครับเพราะว่าอ่าคันนี้เดิมไม่มีใบดันมาเลยจัดใบดันใหม่ให้ไปเลยยางหลังเป็นยางใหม่นะครับ ยางหลังใหม่ยางหน้าเป็นยางเดิมนะครับสภาพยังใหม่นะครับอ่ารถสวยๆตามนี้เลยนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รถ เช็คสภาพให้สวย ไปพร้อมใช้งานระบบไฟครบไฟท้ายไฟเลี้ยวสปอตไลท์หลังยางหลังใหม่ยางหน้าสภาพใหม่ใบดันของใหม่ นะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนไปพร้อมครับเล่มปีห้าเก้านะครับ โปรส่วนลดจะหมดแค่วันนี้นะครับผมวันที่สิบหก นะครับ อ่าสิงหาวันนี้คือโปรสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คือราคาเดิมอยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับลดเหลืออยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโปรโมชั่นนี้ส่วนลดจะอยู่ถึงแค่วันนี้ครับอ่าแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูวันสุดท้าย เอฟ ซี ท่านใดสนใจโทรด่วนครับสำหรับวันนี้ได้ราคาพิเศษส่วนลดอยู่ นะครับสวยๆตามนี้เลยนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับแถมส่งฟรีเล่มทะเบียนไปพร้อมครับรับส่วนลดไปนะครับ สองหมื่น บาทนะครับผม อ๋อคันนี้ลด ลด สามหมื่น อ่าประมาณนั้นครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เพราะว่ารถที่นี่บางคันจะลด สองหมื่น บางคันจะลด สามหมื่น นะครับอ่าก็ตามป้ายแล้วกันครับตามรีวิวตรงนี้นะครับอ่าคันไหนลดสามก็สามไปเลยคันไหนลดสองก็สองไปเลยหรือคันไหนลด ห้าหมื่น ก็มีนะครับคันใหญ่ ห้าหมื่น หกหมื่น ก็ลดให้นะครับแต่ก็โปรโมชั่นก็จะสิ้นสุดณวันนี้ครับสิบหก สิงหาคม มาดู สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กันบ้างครับตัวนี้สภาพสวยๆเลยปีหกห้านะครับเล่มทะเบียนพร้อมครับรถเดิมๆเลยนะครับสีเดิมทั้งคันอ่าน็อตไม่เคยขยับครับเครื่องคลัตช์ท้ายดูครับสวยๆครับ นะครับ ถือว่าสภาพสวยมากสำหรับคันนี้นะครับ อ่า เป็นกระทะรุ่นปรับได้ด้วยนะครับของ แอล สี่สิบ คันนี้ นะครับดูชุดท้ายครับน็อตยังใสเลยนะครับน็อตท้ายน็อตอะไรใส ระบบไฟอยู่ครบนะครับกล่องเครื่องมือเป็นตัวใหญ่นะครับถ้าเป็น เอส พี นะครับ สภาพน้องๆรถใหม่ครับเพราะรถสภาพยังใหม่ชั่วโมงยังน้อยครับพันชั่วโมงนะครับผม เอส พี ปีหกห้าเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ อ่าตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นเช่นกัน นะครับราคา นะครับตัวนี้ รับส่วนลดเหมือนเดิมครับเฉพาะวันนี้เช่นกันโปรโมชั่นวันสุดท้ายจาก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรวันสุดท้ายนะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแต่หลังจากนี้ไปราคาก็จะกลับเป็นราคาเดิมนะครับหมดโปรโมชั่นนะครับอุปกรณ์หน้าหลังแถมส่งเล่มทะเบียนไปพร้อมถัดมาจะเป็น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ตัวนี้เล่มปีหกห้า สภาพนางฟ้าอีกคันครับนะครับตัวนี้ หกสิบเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแทบไม่ได้ใช้งานครับซื้อมาเดี๋ยวดูดูชั่วโมงก่อน ดูครับ หกสิบเจ็ดชั่วโมง รถยังยังใหม่กิ๊บอยู่นะครับ นะครับดูแค่ตรงนี้ยังไม่มีรอยนั่นเลยครับรอยถลอกเลยกง ตัวล็อกโครงกันใบอ้อยนะครับผม ยางใหม่ๆน็อตไม่เคยแกะอะไรสักอย่างเลยครับผมรถสวยๆนะครับสีแทบไม่มีถลอกนะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ อ่าน้องๆรถใหม่นะครับ ตัวนี้เล่มปีหกห้าเช่นกันนะครับรถเล่มทะเบียนพร้อมปีหกห้า สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ เป็นชุดพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพนางฟ้าเหมือนน้องๆป้ายแดง หกสิบเจ็ด ชั่วโมง เล่มปี หกห้า เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ราคาก็กับความสวยก็เหมาะสมกันนะครับผม อ่า ชอบราคาถูกกว่านี้ก็มีครับ ถูกถูกแสนกว่าบาทก็มีครับสำหรับรุ่น B นะครับ แต่ก็จะไม่ได้สภาพนี้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอ สี่ คัน สี่ รายการนะครับ สวยๆ ซึ่งจอดอยู่ตรงนี้ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ ตามที่แจ้ง อ่า แอล สี่สิบ ลืมแจ้งยอด แอล สี่สิบ จัดได้ถึง สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ตอนนี้จัดได้ สองแสนเก้าหมื่น ตัว B นี่จัดได้อยู่แสน อ่า ประมาณ สองแสน ได้ครับ ตอนนี้นะครับ จัดได้ประมาณ สองแสน นะครับ สี่สิบ จัดได้ สองแสนเก้าหมื่น ส่วน เอ็ม เจ็ด เนี่ยจัดได้ถึง สามแสนสามหมื่น สามแสนหกหมื่น ได้ครับ ยอดดันนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขออนุญาตนำเสนอ สี่ คัน สี่ รายการสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมไปอย่างสูง สนใจสายด่วนโทรมา ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาตามเบอร์ที่แจ้ง หรือจะคอมเมนต์ใน YouTube Facebook มาได้นะครับผมฝากทุกช่องทางสะดวกช่องทางไหนติดต่อมาได้นะครับ สดผ่อนว่ามาสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ